มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใครผิดกันแน่ หนุ่มไรเดอร์โดนตำรวจปรับ ห้าร้อย เหตุผู้โดยสารซ้อนท้าย ไม่ใส่หมวกกันน็อก ทั้งที่เตือนให้ใส่แล้วแต่ผู้โดยสารไม่ยอม ในโลกออนไลน์มีการแชร์ต่อแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คลิปเหตุการณ์ที่มีหนุ่มไรเดอร์รายหนึ่งนะคะ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกกวดขันวินัยจราจร แล้วก็เสียค่าปรับไป ห้าร้อย บาทเนื่องจากผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายมานั้นไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ โดยหนุ่มไรเดอร์นะคะ มีการโอดครวญว่าวันนี้วิ่งรถมาทั้งวันยังไม่ถึง ห้าร้อย บาทเลย แล้วหมวกกันน็อกตนเองก็ให้ผู้โดยสารใส่แล้ว แต่ผู้โดยสารไม่ยอมใส่อ้างว่าเป็นโน่นนี่นั่น โดยคลิปดังกล่าวนะคะ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเธอได้เข้ามาเผยแพร่ พร้อมระบุว่าหนุ่มไรเดอร์เจอด่านตรวจขันวินัยจราจร ผู้โดยสารไม่ใส่หมวกกันน็อกเจอตำรวจจับปรับความผิดของใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ